ครับ อ่า ต่อไปเราจะมาทำการ calibrate ตัวขาเบรกนะครับ ขาเบรกอันนี้นะครับ อ่า ครับ ให้เรากดเมนูนะครับ อ่า จะเป็น อ่า ปุ่ม power เป็นสีแดงอยู่นะครับ ถ้ากดเมนูปุ๊บ อ่า มันจะเข้ามาที่หน้า Service เมนูนะครับ ให้เรามาเลือกนะ กดเลือกโดยกดปุ่มลูกศรชี้ลงหรือเบอร์สองนะครับ ถ้าเลื่อนขึ้นก็เป็นเบอร์แปดนะครับ ชี้ลงเบอร์สองนะ กดหาคำว่า Another Service หัวข้อที่สามนะครับ เมื่อได้แล้วกดปุ่มยืนยันโอเคตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ใส่โค้ดนะครับ ศูนย์ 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 สอง สี่ หก แปด อ่า มันจะเข้ามาที่หัวข้อ Another Service นะครับ แล้วก็มันจะเลือกตรงนี้ ทีนี้เป็นข้อศูนย์อยู่ เลือกกดแปดหรือกดสองนะครับ จะเป็นข้อ อ่า ถ้ากดสองก็เป็นหนึ่งนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่า มีเก้าหัวข้อจนย้อนกลับมาที่ตัวข้อ exit นะครับ อ่า เนี่ยจะมาเลือก อ่า calibrate นะครับ แล้วก็มาเลือกหัวข้อที่ เจ็ด Test and Calibrate นะครับ เมื่อได้หัวข้อนี้แล้วให้เรากดโอเค อ่า เราเข้ามาหัวข้อหลักก็คือ Test and Calibrate นะครับ เหมือนกันเราก็เลือกในหัวข้อหลัก กดขึ้นหรือลงก็คือ แปด หรือ สอง นะครับ อ่า เลือกหัวข้อ Drive Test นะครับ กดโอเคนะครับ แล้วมาหัวข้อ Drive Menu เลือก Set Brake นะครับ Set Brake ข้อที่สาม กดโอเค อ่า เมื่อกดโอเคปุ๊บนะครับ อันแรกบอกว่าให้ release brake and reject อ่า แล้วแล้วตอนนี้คือให้ยังไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ ปล่อยเบรกสุด แล้วกดปุ่มโอเคไปก่อนนะครับ ปุ่มโอเคไปก่อน เสร็จแล้ว Push brake max and hit reject เหยียบเบรกจนสุด อ่า เหยียบเบรกจนสุด อ่า แล้วกดปุ่มโอเค อ่านะครับ อ่า นี่เราก็มาดูค่านะครับ ว่าเรา ว่ามันได้ไหมนะครับ มาที่ Drive Input นะครับ กด โอเค อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่นะครับ ย้อนกลับ ย้อนกลับกด ปุ่มเมนูเนาะ เลือก Brake test โทษทีนะครับ brake test อยู่ข้อห้ากด โอเคอ่ะแล้วก็ test การทำงานของเบรกว่ามันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมโดยการเหยียบเบรก อ่าครับได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าโอเค สัญญาณเบรกมาโอเคนะครับ ย้อนกลับ ปุ๊บอ่าย้อนกลับ กดโอเค โอเค โอเค อ่าโอเค อ่าตอนผมเจอคำนี้ปุ๊บกลับไปหน้าหลักแล้วก็ทำการทดสอบ เข้า password กด หนึ่ง สอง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  อ่านะครับ ก็ทำการทดสอบตัวรถ อืม อ่าครับ อ่าอ่าอ่าเบรกทำงานปกตินะดูตรงนี้นะครับ อ่านะครับ โอเคนะครับ